สมัยก่อนนะ น้องเมย์อะเดินเคียงข้างพี่บอยตลอดเลย
เอ้ยผมได้ยินเสียงเก้งเก้งอะไรอะ อะไรตกกระป๋องเลยปะ
พอ ใช่ พอเอมาดูดิ เดินเคียงข้างกัน ให้คำว่าฉันรักเธอ ลดน้อยลงได้เลยทุกวัน ขอเพียงเธอไม่ลืม ว่าใครอยู่ตรงนี้ โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ผู้ชาย มาครับ โว้ใจกลางเมืองเลยครับ นุ่มสบาย และนี่คือจุดดีของโรงแรมนี้ครับ มาดูฟึบฟืบ เป็นครัวโอ้และมีของใช้ให้ครบครับผม นี่ครับนะฮะตู้เย็นครับผมว้าวช่องฟรีซ แล้วก็ ตู้เก็บเสื้อผ้าครับ นี่ นัมซานทาวเวอร์ว้าว วิวดีมาก มาดูห้องน้ำกันตืดๆอันนี้คือห้องน้ำครับ นี่ฮะตืดๆนะฮะ แล้วก็ shower ใหญ่มาก automatic มาแล้ว สวัสดีค่ะ